สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Black Clover M อีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเปิดกาชาให้ครบการันตีนะครับ ที่ตอนแรกเปิดไว้นะครับแพ็คไอเนี่ย ตอนที่เราเปิดแพ็ค ลิสกับไลอาไว้นะครับ เปิดไปแล้ว 180 ครั้งนะครับ เหลืออีกแค่ 20 ครั้งก็จะได้การันตีอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวจะมาเปิดให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็มีแพ็คใหม่มานะครับ เป็นแพ็คนี่เลยนะโนเอลนะครับโนเอลชุดว่ายน้ำนะครับ แล้วก็มีพวกชามี่ชุดว่ายน้ำนะครับ นี่เป็นโกดนะครับ โกดก็จะเป็นพวกกระจกสะท้อนนะ ก็ แพ็คนี้เดี๋ยวผมก็จะเปิดเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู ก็อยากได้โนเอลกับชามี่นะครับสองตัวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปิด แพ็คลิสกับไลอาให้ครบก่อนให้มันได้การันตีก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันว่าการันตีจะได้ตัวไหนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ มาดูกันครับผม10ใบแรกได้ลิสหรือเปล่าหรือไลอานะครับ
ลิสโก
ก็มาดูกันเลย
ลิส
เปิดเลยนะ10ใบนะครับ แพ็คนี้นะ อีก2วันก็จะหมดแล้วนะครับผมก็เปิดเลยนะครับ เปิดแล้ว10ใบแรก ตาจะแตกไหมตาพ่อมด โบ๊ะโอ้โห เป็นไงก็โบ๊ะเลยนะ10ใบแรกก็โบ๊ะแล้ว
ลิสไงพ่อ
อุ้ยกี่ใบเนี่ย 2ใบ
หนึ่ง สองใบเลยเหรอ
2ใบมาเลยนะ
บูเซ่
2ใบมานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวอะไร ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่กุญแจเปล่า อุ้ยโถได้การ์ดว่ะอุ้ยการ์ดไลอาก็ดีนะ โอเคได้ skill มาแล้ว ได้ skill ไลอามา1 ใบนะครับ
โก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 
มา
โกโก
ผมยังไม่มี skill ไลอานะแต่เมื่อกี้ได้มาแล้ว กุญแจ ยังไม่โผล่มานะกระทิงดำ กุญแจเปล่ามากุญแจแสงสีทอง ไม่ใช่ มาไหมมาไหมตัวไหนจะมาโหตัวอะไรเนี่ยสามแฉก หัวหน้าหน่วยนะไอตัวนี้นะ ลินโบวามอตี้นะริวชื่อริวในการ์ตูนมันชื่อว่าริวตัวเนี้ย ก็เป็นตัวนี้เป็นพลังวาดรูปนะครับ ก็ยังไม่มีเหมือนกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับก็
แพนเตอร์พ่อ เรียกมันว่าแพนเตอร์ดิ
จบแล้วนะ ได้ริวกับการ์ดไลอานะครับ ก็โอเคนะก็ถือว่าโอเคนะเพราะผมยังไม่มีการ์ดไลอา มาอีก10ใบนะแล้วก็จะเจอการันตีอีกนะครับผมใช่ไหมเดี๋ยวไปดูก่อนมันมีการันตีใช่ไหมอีก10ใบการันตีมา พออีก10ใบนะจะเสียเพชรอีก200นะครับ240เพชรเพื่อซื้อ2ใบ ซื้อมาแล้วนะครับ เปิดอีกเลย10ใบนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าตัวอะไรจะโผล่อีกไหมนะ แพ็คนี้จะเปิดอีกแค่10ใบพอนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเปิดแพ็คโนเอลนะครับผม10ใบสุดท้ายโบะอีกไหมครับพ่อมดโบะทีโบะ โบะโอ้โหเป็นไงโบะทุกสองตาเลยคุ้มมาก มา อะไรจะออกครับ10ใบสุดท้ายเดี๋ยวนี้มีการันตีอีกนะเดี๋ยวมันมีการันตีอีกนะ มีการันตีอีกดูแล้วกุญแจโผล่มาทองเลยเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เนตรมารพวกเนตรมารจะเป็นกุญแจ3ดวงตา3ดวง ขอสักตัวหนึ่งขออีกสักตัวหนึ่ง อีกสักตัวหนึ่งตัวไหนก็ได้ขออีกสักตัวหนึ่ง ยังไม่โผล่ ยังไม่โผล่ยังไม่โผล่อีกตัวหนึ่งนี่กุญแจมาเนี่ยได้แน่เลยตัวนี้แหละ ไอตัวนี้มาตลอดเลยแม่มด มาแล้วเนตรมาเนตรมาครับอุ้ยเนตรมาตัวเดิม เอาใหม่เอาใหม่ เนตรมาอีกแล้วนะใช่แน่ๆเขาเนี่ยแหละปึ๊บนี่เกิดจากความผิดเพี้ยนลิศแน่เลยเสียงนี้ เนี่ยลิศเป็นไงลิศเรามีหลายดาวนะตอนนี้ลิศได้หลายดาวแล้ว
เห็นไหม เห็นไหมหนูบอกแล้วสายยาพ่อลิ
น่าจะตอนนี้จะลิศตอนนี้ลิศ3ดาวนะถ้าได้ตัวนี้มาก็3ดาวนะครับ
สคุง ที่หนูเรียกพ่อว่าลิสคุงพ่อได้เปิดได้แต่ลิส
โอเค ต่อไปนะการันตีใช่ป่าวะ เดี๋ยวมันจบแล้วเอามันจบแค่นี้เหรอ อ้าวปกติมันจะมีการันตีอีกตัวหนึ่งไม่เหรอ จบแล้วนะเท่ากับว่าได้ลิสนะตอนใบการันตี โอเคพอแล้วครับ แต่คลิปนี้ผมจะเปิดโนเอลต่อเลยนะครับตอนนี้มีเพชรอยู่ที่ 9,100 เพชรนะครับ อันนี้ผมใส่ฟรีนะไม่เคยเติมเลยนะก็เก็บเล่นมาเรื่อยๆนะก็ชิวๆนะครับ มาดูแพ็คโนเอลกันบ้างนะครับก็ลุ้นเลยนะว่าจะเอาโนเอลหรือชามี่ก็ได้ทั้งสองตัวนี้โค้ดคงไม่อยากได้นะโค้ดจะออกมาแล้วกันเนี่ย โค้ดไม่ต้องออกมาเลยนะมาเปิดกันถ้าเกิดได้ปุ๊บผมจะหยุดเปิดเลยนะ เดี๋ยวจะเปิดต่อดีถ้าได้ปุ๊บ
เปิดต่อไปเรื่อยๆ
มันเสียดายเพชรไงเอาไว้เปิดไอ้พวกนี้อีก ชื่ออะไรนะจูเลียสชื่อจักรพรรดิเวทมนต์น่ะ มา10ใบนะครับซื้อ10ใบเลยนะ1,200นะเปิดได้ทั้งหมด7ที70โลอ่ะ70โลจะออกไหมเนี่ยมาดูกันเลยนะครับ70โลแพ็คโนเอล โนเอลชุดว่ายน้ำนะตัวนี้ โนเอลครับผม ต้องโบ๊ะตั้งแต่ทีแรกเลยนะมา10ใบแรกครับแพ็คนี้เขาบอกออกกันยากนะไม่รู้ผมจะซวยหรือจะดีนะก็ดูกันมาดูกันเลย โนเอล10ใบแรกครับปั๊บ <coughs> ต้องเป็นกระทิงดำนะใช่ป่ะโนเอลอ่ะพวกนี้จะเป็นพวกกระทิงดำไม่โบ๊ะว่ะ10ใบแรกก็เกลือแล้วนะครับ ถ้าทางจะ เกลือได้เลยเนี่ยรอบนี้10ใบแรกก็เกลือแล้ว ไม่เป็นไรสู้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 ครับ10ใบที่2ต่อเลยนะ โนเอล มาไหม มา20โลครับ กระทิงดำต้องโผล่มานะกระทิงดำโบ๊ะก่อนดิ ไม่โบ๊ะว่ะ โอ้ค่าไปนะไม่โบ๊ะก็ตอนนี้20ใบแล้วนะ เหลือแค่50โลเอง ไม่รู้จะได้บ้างปะเนี่ย บางคนเขาก็ไม่ได้เลยนะ เราต้องไม่ใช่หนึ่งในนั้นเดี๋ยวเราต้องได้นะ ต่อ มาครับสักตัวหนึ่งชุดว่ายน้ำชามี่หรือโนเอลสักตัวหนึ่งนะ พ่อมดต้องลืมตาก่อนที่สำคัญ โป๊ะอย่างนั้นแหละลืมตาแล้ว หลายใบเลยโผล่มาแตกอีกโอ้ยกระทิงดำกระทิงดำลุ้นกระทิงดำ กระทิงดำ ไม่มา กระทิงดำไม่มา กระทิงดำ ไม่ใช่กระทิงดำอีกอย่าเพิ่งโผล่มานะอย่าเพิ่งโผล่มานะเอากระทิงดำก่อน อย่าเพิ่งแตกนะทองอ่ะ กระทิงดำ ไม่ใช่กระทิงดำว่ะ ขอแบบทีเดียวได้เลยได้ไหมเนี่ยกระทิงดำ ไม่มาเฮ้ยกระทิงดำมา โถ่เอ้ยตัวนี้ แม็กหน้านะแม็กหน้า กระทิงดำอีกตัวหนึ่ง กระทิงดำ กระทิงดำมาดิ ลุ้นอยู่นะตึงเลยนะเนี่ยลุ้นแบบเก่งเลยนะ กระทิงดำมาโผล่มาถอยเฮ้ถอยไปจากเนื้ออันนี้ชามี่นี่หว่ามัน ถอยไปจากเนื้อชั้น ชามี่ออกมาแล้วนะตัวแรกนะครับ30 โล 30 โลได้ชามี่มาแล้วนะ แต่อยากได้โนเอลนะเขาบอกโนเอลเก่งกันนะ ข้ามเลยครบแล้ว
อุ้ย
โนเอลชุบแม่น้ำเก่ง ชามี่ก็เก่งนี่ใช่ไหมชามี่มันมี buff ใส่ buff อีก 5,555 เพชรนะครับเปิดไปแล้ว30 โลนะแพ็คนี้30 โลแพ็คของโนเอลนะได้ชามี่มาตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าเก่งไหมเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับต่อนะต่ออีก10 โล อีก10 โลนะครับเป็น40 โลนะขอชามี่เอ้ยไม่ใช่ขอโนเอลอีกตัวหนึ่ง มาพ่อมด พ่อมด ลืมตาลุ้นก่อนพ่อมดลืมตาโอ้ย40 โล เกลือ30 โลแล้วนะตอนนี้เราได้เกลือมา30 โลแล้วนะ
โอ้โห คุณครู
40 โลได้ชามี่เป็นตัวเดียว เนี่ย ต่อนะต่อมาเอาให้จบคลิปนี้70 โลทั้งหมด โนเอล ขอโนเอลนะครับผมลืมตา ลืมตามาโบะนี่แหละแล้วก็ลุ้นกระทิงดำนะลุ้นโลโก้กระทิงดำต้องแตก2 ใบเขาเนี่ย2 ใบ มาเขาเนี่ย2 ใบ กระทิงดำลุ้นกระทิงดำ วิทองเลยว่ะการ์ดวันนี้ การ์ดชามี่นะโอ้โหพอดีเลยได้ชามี่ได้การ์ดด้วยเล่นได้อยู่เล่นได้อยู่นะอีกใบหนึ่งต้องลุ้นโนเอล ขาดตัวโนเอลนะ ตอนนี้ชามี่ได้ครบแล้วนะครับ กระทิงดำ เพราะเมื่อกี้มันแตก2 ใบใช่ป่ะนั่นแหละโนเอล อุ้ยโนเอลอะไรวะนี่โนตูดเลยนี่
โนเอลหมดคืนแล้วเบียร์
กระทิงดำดำโอมาสามแฉกว่ะ อย่าเพิ่งรีบแตกนะขอกระทิงดำแล้วทองมาเลยนะ อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งออกมาอย่าเพิ่งออกมานะไอ้พวกใบพวกนี้อย่าเพิ่งออกมาขอกระทิงดำ กระทิงดำหมูตะกะแตน กระทิงดำ ดีดนิ้วสามแฉก ขอโนเอลสักตัวหนึ่งนะเดี๋ยวจะหยุดเลย กระทิงดำแล้วเป็นโนเอลใส่ชุดว่ายน้ำ
เออ
เฮ้ยเสียงนี้ได้ว่ะเอา กิโลเองวะ50 โลแล้วได้มาแล้ว2ตัวเป็นไง เนี่ยครับดวงนั้นเลยนะผมดวงดีหรือดวงไม่ดีไม่รู้นะก็ได้ที่ต้องการแล้วนะครับ โนเอลด้วยแล้วก็ได้ชามี่ด้วยได้การ์ดชามี่อีก พลาดได้เลยนะตอนนี้ก็โนเอลได้มาแล้วนะครับนี่โนเอลแล้วก็การ์ดชามี่นะ เปิดไป50 โลเองนะโนเอลออกมาตัวหนึ่งแล้วก็ชามี่ตัวหนึ่งเปิดต่อดีไหมอ่ะหรือว่าพอแค่นี้ก่อน เก็บเพชรไว้เปิด จักรพรรดิเวทมนต์ดีไหมเดี๋ยวมันจะมาอีกไม่นาน เอาไง พอก่อนไหมเพราะว่าเราได้ครบหมดแล้วที่2ตัวโค้ดไม่เอาอ่ะ
ไม่
มันไม่รู้ดีเปล่า
แต่มันเป็นสายสะท้อนเลย
ก็ถ้าอยากจะเปิดเดี๋ยวมาเปิดคลิปหน้าดีกว่าตอนนี้ผมขอเก็บดูก่อนขอไปศึกษาดูก่อนนะว่าควรเปิดต่อหรือเปล่านะครับเพราะว่าเล่นสายฟรีด้วยนะไม่อยากเล่นไม่อยากใช้เพชรมั่วนะเหลือแค่ 3,000 เองตอนนี้หายากมากเกมเนี่ย หาเพชรยากแล้วไอ้ใบเนี่ยก็หายากมากเลยไอ้ใบสามแฉกเปิดตัวเนี่ยหายากมากนะครับสายฟรีนี่ต้องดองนะเราค่อยมาเปิดนะครับ ไปเปิดมั่วก็ตัวไม่เหลือเลยนะไม่เปิดไม่มีต่อกิจกรรมหน้านะครับกิจกรรมหน้าก็จะมีพวก จักรพรรดิเวทมนต์บางทีก็มีพวกเอสตาร่างมืดด้วยนะ ต้องรอตุนไว้นะครับของพวกเนี้ยก็เท่ากับว่าคลิปนี้ พอใจนะคลิปนี้พอใจมากเลยนะเพราะว่าได้มาสมใจหมดเลยนะครับตั้งใจไว้อยากได้โนเอลกับชามี่ก็ได้ครบหมดเลย ก็วันนี้เราได้มาอะไรบ้างนะได้การ์ดของไลอามานะครับแล้วก็ได้ลิทอีกตัวหนึ่งเป็น3ดาวแล้วนะแล้วก็เราได้ ชามี่มา ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็การ์ดชามี่นะครับเดี๋ยวใส่เลย การ์ดชามี่ นี่การ์ดชามี่ใส่ไปเลย ครับแล้วก็ได้โนเอล
โกโกโก
มาตัวหนึ่งนะโนเอลชุดว่ายน้ำครับแล้วก็ได้ตัวนี้มาหัวหน้าหน่วย มันชื่อหน่วยอะไรวะตัวนี้ไม่รู้หน่วยอะไรหัวหน้าหน่วยกวางมายาฟ้า
โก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 
ตัวนี้เป็นริวนะริว
โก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 
ก็ตามนี้เลยนะคลิปนี้ก็
โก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 
ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอเก็บเพชรไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวขอไปศึกษาก่อนว่าควรจะเปิดต่อไหมหรือไม่ก็รอไปเปิด จักรพรรดิเวทมนต์ ตัวแพ็คต่อไปเลยนะ เห็นเขาบอกจะมากันแล้วนะครับ ก็ขอดองไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกคนเลยนะที่มารับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำคลิปเปิดกาชาให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ